สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมวิวนะคะ มาชมวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ แล้วก็มาอัปเดตต้นข้าวต้นกล้าที่หว่านไว้หลายๆวันนะคะ ก็เริ่มเขียวขจีแล้วนะคะ สีเขียวอ่อนๆ เห็น เห็นบนผิวดินเป็นสีเขียวๆอ่อนๆแล้วนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้ดูทุกวันนะคะ ไม่มีอะไรวันนี้จะไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็มาแค่ให้เพื่อนๆได้ชมวิวสวยๆ มานั่งคุยกันค่ะ มานั่งคุยกัน มานั่งมองตรงที่ระเบียงแก้ว ตรงที่ร้านกาแฟนะเขาเรียกระเบียงแก้วนะ ก็ ก็เราก็จะเรียกกันระเบียงแก้วนี่แหละ แล้วก็นั่งตรงนี้ นั่งตรงขอบ ขอบประตูหน้าต่าง เออหน้าต่าง ก็ไม่เชิงว่าเป็นหน้าต่าง เพราะว่ามัน มันไม่มีหน้าต่าง มันก็โล่งๆ มีขอบแล้วนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็แก้วกาแฟไปตั้ง แล้วก็นั่งคุยกันนะคะ ทุกคนมาคุยกัน คุยเรื่องอะไรก็ได้ แต่ครูพัฒน์จะแค่มาให้ชมวิวสวยๆ แค่นั้นเองนะคะ ก็ฝากเข้ามาชมคลิปด้วยนะคะ ไม่มีอะไรวันนี้ไม่มีประเด็น <coughs> ไม่มีสาระ ไม่มีเรื่องสุขภาพนะคะ วันนี้ก็จะพยายามไม่ไม่คุยอะไรให้มันมันมีปัญหาเนาะก็สุขภาพก็ยังไม่คุยวันนี้นะคะ ก็ไม่คุยอะไรทั้งสิ้น ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ ก็มานั่งอยู่ตรงนี้เนาะ มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดู มาให้เพื่อนๆได้เข้ามาให้กำลังใจครูพัฒน์เฉยๆนะคะ วันหนึ่งก็ต้องทำการบ้านส่ง ส่งเขาส่งพี่ยู ไม่ส่งก็ไม่ได้ กลัวเขาจะกลัวเขาจะไม่เห็นไม่ให้เป็นสมาชิกเขา <laughs> ไลฟ์สดก็ไม่ไม่ไลฟ์ทำอะไรก็ไม่ทำก็ลงคลิป short ไปเยอะทีเดียวฝากเพื่อนๆเข้ามาชมด้วยนะคะคลิป short ก็ไม่รู้จะลงอะไรอ่ะไม่รู้จะทำอะไรก็อยากจะอยู่เฉยๆมากกว่านะคะ แล้วอย่างน้อยก็ทำคลิปส่งการบ้าน วันละคลิปสองคลิปที่จริงถ้าขยันก็วันหลายคลิปได้แหละ แต่ว่ามันกลัวเพื่อนๆจะเบื่อ กลัวทุกคนจะเบื่อว่ามาชมคลิปไม่มีอะไรนะคะ ก็ฝากเข้ามาให้กำลังใจกันแล้วกันนะ ถือว่ามาให้กำลังใจนะคะ เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดูต้นข้าวโพด นี่ไงต้นข้าวโพดวันก่อน ยังไม่ออกดอกนะคะ วันนี้มันขึ้นออกดอกแล้วตรงนี้ ก็น่าจะเกือบจะได้กินแล้วล่ะ ที่จริงข้าวพรรษาก็มี ถ้าเป็นสมัยก่อนนะข้าวพรรษาเขาก็จะข้าวโพดในไร่มานึ่งแล้วก็เอามาในวันเข้าพรรษา เดี๋ยวนี้มันมีทุกฤดูกาลซะละข้าวโพดปลูกเมื่อไหร่ก็ได้กินเนาะ ก็เลยรู้สึกไม่ไม่หิวเลยอิ่มนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจครูพัฒน์ด้วยนะคะ ไม่มีอะไรแค่มาชมคลิปมาชมวิวสวยๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ